ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมชื่อนี้ก็ จดจำไว้นะครับผมเป็นข้าวเจ้าที่ น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผมข้อดีของเขาก็คือมีความหอมเหนียวนุ่มนะครับผมเป็นข้าวนาปีนะครับผมเป็นข้าวที่ ทดลองปลูกเป็นปีที่2ครับผมได้เมล็ดพันธุ์มาก็มาทำการขยายพันธุ์เองนะครับผม ตอนนั้นก็อาจารย์ให้มาคนละ1ถุงซิปนะครับผม สวัสดีครับผมแปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่2นะครับเรามาทำการ ปักดำนากันนะครับผมแปลงนี้ก็พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับผมข้าวที่เราปักดำก็คือ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมเป็นข้าวที่ผลิตคิดค้นโดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผมปรับปรุงสายพันธุ์แล้วก็ แจกจ่ายให้กับ ผู้ที่สนใจในการช่วยงานวิจัยของอาจารย์นะครับผมปรับปรุงสายพันธุ์ ข้าวนะครับผมพันธุ์นี้ก็อาจารย์ก็แบ่งมาให้ขยายพันธุ์ต่อนะครับผมและก็ย้ำนักย้ำหนาว่าห้าม เอาไปให้ใครนะครับผม เพราะว่าเป็นข้าวที่ ยังไม่นิ่งนะครับผมอยากให้ทดลองเองดำเองปลูกเองขยายพันธุ์เองคัดพันธุ์เองนะครับผมเพื่อที่จะได้ข้าวที่มีคุณภาพ แล้วก็ เป็นข้าวที่ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผมให้มันนิ่งก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ หลายๆท่านก็มาขอแบ่งปันอยู่นะครับแต่ก็ขอไว้ก่อนนะครับขอทดลองปลูกก่อนชิมก่อนนะครับผมยังไม่แบ่งปันให้ใครนะครับตอนนี้ก็ ทำการ ขยายพันธุ์เองปลูกเองนะครับผมโดยวิธีการปักดำนาแบบนี้นะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมชื่อนี้ก็ จดจำไว้นะครับผมเป็นข้าวเจ้าที่ น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผมข้อดีของเขาก็คือมีความหอมเหนียวนุ่มนะครับผมเป็นข้าวนาปีนะครับผมเป็นข้าวที่ ทดลองปลูกเป็นปีแรกนะครับผมเป็นปีที่2ครับผมได้เมล็ดพันธุ์มาก็มาทำการขยายพันธุ์เองนะครับผม ตอนนั้นก็อาจารย์ให้มาคนละ1ถุงซิปนะครับผมจำนวนเมล็ดก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่ก็ แบ่งปันกันนะครับผมแบ่งปันสำหรับ หลายๆท่านที่ช่วยสมทบทุนนะครับผมสนับสนุนอาจารย์ในการทดลองวิจัยปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวนะครับผม อาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผม มาช่วยกัน บำรุงรักษาอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไทยไว้ ให้สืบต่อลูกหลานกันต่อๆไปนะครับผม เป็นข้าวที่ปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัดในประเทศไทยนะครับ เรามาดูกันว่าพื้นที่ไหนที่เหมาะแก่ข้าวชนิดนี้นะครับผมอาจารย์อยู่จังหวัดยโสธรนะครับผม อาจารย์ปรับปรุงสายพันธุ์พื้นที่ จังหวัดยโสธรนะครับผม ช่วย อนุรักษ์สืบสาน เมล็ดพันธุ์ข้าวให้เราได้ เมล็ดพันธุ์ดี ต่อทาน ต้านทานต่อโรคแล้วก็ ช่วยให้ ผลผลิตดีในเนื้อที่เท่าเดิมนะครับผมเราก็จะทำการ สนับสนุนอาจารย์ต่อไปนะครับ ปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ ข้าวพันธุ์นี้ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ส่วนเมื่อเช้าที่เราปักดำไปก็จะเป็น ข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับ ตอนนี้จะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวี ก็ รอติดตามนะครับ พื้นที่1ไร่ตรงนี้จะเป็นข้าวเจ้าขาวนะครับ ก็คุณสมบัติคล้ายๆ ข้าวเจ้าหอมมะลิ แต่ว่าเมล็ดจะยาวกว่านะครับผม ผลผลิตก็จะ ทดลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไร ลักษณะรวงที่ปลูกขยายพันธุ์ปีที่แล้วก็ รวงใหญ่รวงยาวเม็ดสวย รสชาตินี้ยังไม่ได้ชิมนะครับ ก็จะรอชิมในปีนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรข้าวเจ้าหอมอรวีรอติดตามนะครับผม ก็ นี่ครับผมใกล้แล้วครับผม พื้นที่ตรงนี้ปกติใช้ก้าประมาณ 60-70 มัดนะครับผมแล้วแต่ก้ามัดเล็กมัดใหญ่ก็เฉลี่ยที่ 60-70 แต่ปีนี้ผม จัดการให้ไปที่เผื่อไว้นะครับ ไว้ที่กี่มัดนะครับ 94 มัดนะครับผมเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อหอยด้วยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อหอยเชอรี่นะครับผมเป็นศัตรูข้าวอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ทำให้ต้นข้าวของเราเสียหายไปจาก เดิมอยู่พอสมควรนะครับผมก็เหลือไว้ ซ่อมเหลือไว้ แก้เหลือไว้ซ่อมแซมปักดำใหม่ประมาณ 10 ถึง 20 มัดนะครับผมก็ปีนี้ก็รอติดตามนะครับ ผลจะเป็นอย่างไร ข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้ของเรานะครับ พื้นที่1ไร่นะครับผมพื้นที่1ไร่เป็นข้าวเจ้าขาวนะครับผมเป็นข้าวเจ้าขาวก็ ปรับปรุง สายพันธุ์มาเพื่อที่จะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของชาวนาปัจจุบันและก็ให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเดิมที โดยทั่วไปเขาจะปลูกข้าวเจ้า หอมมะลินะครับผมข้าวเจ้าหอมมะลิ105นะครับผมก็ ลองปรับปรุงเปลี่ยนสายพันธุ์ไปนะครับผม ก็เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวโดยกลุ่มเพจชาวนาไทยอีสานนะครับนำทีมโดยอาจารย์ตุลางแก่งคำกล้าพิลาน้อย ปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้เหมาะที่จะ กับพื้นที่ต่างๆนะครับผมว่าพื้นที่ไหนเหมาะกับข้าวพันธุ์อะไรนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ผมก็ลอง ข้าวของอาจารย์อยู่3ชนิดนะครับตอนนี้ก็จะมี ข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีข้าวเจ้าหอมอรวี ข้าวเจ้าเหนียวดำอสิตะแล้วก็ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์สรุป 4,000 สายพันธุ์นะครับผมเอาข้าวของอาจารย์มาตรงนี้ ก็มาทดลองปักดำ แล้วก็หว่านสีขาย ข้าวกล้องนะครับผม ก็ได้ผลผลิตที่โอเคเลยนะครับผมจากปีที่แล้วข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผมเราจะทำเป็นข้าวกล้องขายแล้วก็สีแบบ ข้าวซ้อมมือนะครับสีแบบขัดขาวครึ่งหนึ่งข้าวกล้องครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ช่วยให้ผลผลิตดีเป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหลากหลายชนิดนะครับก็ทดลองดูครับทั้งปักดำทั้งหว่านนะครับผมขยายเมล็ดพันธุ์ทั้ง ทำเป็นสีเป็น ข้าวขาวขายนะครับผมข้าวกล้องขายข้าวดำขายนะครับนี่คือผลผลิตของข้าวของเราที่ทำนะครับผมรอติดตามกันนะครับผม สำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับพื้นที่1ไร่นะครับผมก็ปักดำกัน อยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับผม8 คนก็มีป้ามาช่วยอีก1คนนะครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม สู้ๆสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ข้าวเจ้าหอมอรวี รอติดตามนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นพื้นที่ที่ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับผมเป็นพื้นที่ล้อมรอบด้วยภูเขา ก็บรรยากาศ น้ำส่วนใหญ่ก็อาศัยน้ำธรรมชาตินะครับของผมแปลงนี้ก็คือน้ำธรรมชาติน้ำฝนตกนะครับน้ำจากภูเขาสะสมสารอาหารต่างๆไหลมารวมกันบริเวณแปลงนานะครับผมเห็นไหมครับแปลงนี้ที่ ทำก่อนนะครับของลุงเขาจะ เอาน้ำออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเอาน้ำไว้ก็คือ หอยเชอรี่จัดการหมดเลยนะครับผมค่อนข้างจะ เป็นปัญหาของเราอยู่นะครับก็คือปักดำช่วงแรกก็คือเอา พยายามเอาน้ำออกให้หมดนะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้รอติดตามนะครับว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับผม1ไร่ เราทำข้าวชนิดเดียวเลยครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวี ข้าวนี้ที่น่าปลูกนะครับผม ก็รอชิมนะครับผมรอชิมรอชมนะครับว่าผลผลิตเราจะได้เท่าไหร่ นี่ครับผมมาอีกมุมหนึ่งนะครับผมข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้1ไร่ของเรานะครับผม ก็ปักดำ เช้าหนึ่งนะครับง่ายหนึ่งเขาเรียกนะครับผม ก็ จ้างนะครับผมวานจ้าง พี่น้องมาช่วยกันนะครับผม มาช่วยญาติมาช่วยก็มีนะครับผมข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้พื้นที่1ไร่นะครับผม ก็ แดดมาแล้วครับจากเมื่อเช้าไม่มีแดดตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วครับผม บรรยากาศครึ้มๆแดดๆนะครับผม ก็ดำนานะครับผมเมื่อดำเสร็จนะครับเราจะพยายามเอาน้ำออกนะครับเพราะว่าถ้าเอาน้ำไว้ หอยเชอรี่นะครับจะมาจัดการ แปลงนาของเรานะครับทำให้แปลงนาของเรานั้นเสียหายสังเกตได้เห็นไหมครับจะเป็นแหว่งๆนะครับของลุงที่ปักดำเสร็จ แล้วก็นี่ครับนี่แปลงนี้ นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับผมเขาจะอยู่แบบนี้นะครับผมแปลงลุงที่ดำเสร็จก่อนหน้านี้ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ หอยที่ มีปัญหากับชาวนาในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมพื้นที่ตรงนี้น้ำขังหอยเชอรี่นะครับผม ก็จัดการดูแลกันไปของผมจะมาเก็บนะครับเก็บช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับผม มาเก็บช่วงเช้าช่วงเย็นกำจัดโดยการเก็บแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ โดนกัดโดนแทะโดนกินไปนะครับผมพื้นที่1ไร่ ข้าวเจ้าหอมอรวี ตรงนี้นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วมาสมาชิกมาเพิ่มอีก1ท่านนะครับผมก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ท่านนะครับผมแปลงนี้เรา ก็เร่งเต็มที่ครับผมข้าวเจ้าหอมอรวี ดำไปครับปักดำครับปักดำครับผม ดำนาพื้นที่1ไร่นะครับผมแปลงนี้ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผมสมาชิกทั้งหมด8ท่านนะครับมาช่วยกันดำนาปักดำพื้นที่ตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือแปลงกล้าของเรานะครับก็จะหว่านไว้1แปลงนะครับทำเป็นแปลงเล็ก1แปลงเพื่อที่จะทำการ หว่านกล้านะครับผมข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้ เพื่อจะปักดำแปลงนี้นะครับผมนี่ ปีนี้ผมทำการ หว่านกล้าสูตรอาจารย์ตุลางเก่งคำกล้าพิลาน้อยเลยนะครับสูตรเจ้าของข้าวเลยนะครับผมก็คือจะทำการ หว่านปกติโดยทั่วไปนะครับก็หว่านเหมือนหลายๆท่านโดยทั่วไปแต่ว่าเราจะทำการบำรุงรักษาบำรุงก่อนนะครับก็คือการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักนะครับผมก็มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดแล้วก็ปุ๋ย ขี้ไก่แกบนะครับก็ จะทำการไถกลบบำรุงนะครับผมไถทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์จากนั้นก็มาทำการ หว่านกล้าตกกล้ากันนะครับผมก็ตอนหว่านกล้าก็3วันแรกก็ห้ามให้น้ำท่วมนะครับแต่ว่าเราก็หว่านในตอนที่เป็นน้ำเป็นตมอยู่นะครับผม หลังจากหว่านเสร็จก็เอาน้ำออกนะครับประมาณ3วันนะครับผมเมื่อข้าวสูงได้ประมาณ 5 เซนนะครับผม เราก็มาทำการเอาน้ำเข้าแปลงนานะครับ จนให้เต็มนะครับผมเต็มแล้วก็ให้ท่วมยอดนะครับ เพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อ แล้วก็ฆ่าป้องกันแมลงต่างๆนะครับผมป้องกันแมลงสัตว์ต่างๆ ที่มาเกาะตามใบกล้านะครับ ให้ท่วมมิดเลยนะครับผมตื่นเช้ามาเขาก็จะซึมออก เองนะครับผมก็ปลายข้าวก็จะโผล่ขึ้นนะครับผม จากนั้นก็รักษาระดับน้ำให้ได้อยู่ที่ประมาณ 50% ของความสูงของต้นนะครับ ให้ยาวไปจน ถอนกล้านะครับ เราค่อยปล่อยน้ำออกนะครับผมให้เหลือประมาณ 5-10 เซนนะครับผมก็จะทำให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงปลอดภัยปลอดโรคทฤษฎีนี้และการปฏิบัตินี้ใช้ได้จริงนะครับผมลองแล้วนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ เป็นแปลงเดียวนะครับที่ไม่เป็นโรคเป็นภัย แต่ว่าหลายๆ แปลงข้างๆนะครับ ลุงเขาหว่านกล้าเสร็จนะครับ แปลงกล้าเขาก็จะเป็นโรคนะครับ ก็คือ เพลี้ยไฟลงนะครับ แต่แปลงนี้ไม่มีเลยนะครับ ผมไม่มีเพลี้ยไฟต้นกล้า สวยงามเขียวขจีนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ใส่เฉพาะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักครั้งเดียวจบเลยครับผม นี่ก็คือข้อดีของการปลูกข้าว ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับผม สวยงามปลอดภัยไร้เคมีนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม8 ท่าน 9 ท่าน แป๊บเดียวครับ นาแปลงนี้1 ไร่ ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมข้าว1แปลงของเราแปลงนี้1ไร่ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผม ซ้ายมือจะเป็นข้าวที่เขาหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขวามือก็กำลังปักดำนะครับใกล้จะเสร็จแล้วส่วนตรงโน้นก็คือแปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับผมที่เป็นแปลงที่ทำไว้ให้ ตั้งแต่ตอนหว่านกล้านะครับครั้งแรกนะครับผมเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ดำนาเสร็จนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกหลังจากดำนาเสร็จนะครับผม ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวและแตงกวานะครับปลูกผักบนคันนาคะน้าทองคำปลูกแล้วจะ แบบไม่ต้องรดน้ำนะครับปลูกผักได้ง่ายๆไม่ต้องรดน้ำนี่คือแปลงข้าวของเราข้าวเจ้าหอมอรวีบนพื้นที่1ไร่เรามาดูผลผลิตนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว สู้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  พื้นที่1ไร่นะครับตรงนี้เราทำการปลูกข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมเป็นข้าว พันธุ์ใหม่ปรับปรุงสายพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยและทีม ชาวนาไทยอีสานนะครับผมก็ ปักดำข้าวนะครับผมแปลงนี้ เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับผมแล้วก็ทำการเก็บกินนะครับผมไว้สำหรับ ได้ชิมนะครับปีผมยังไม่ได้ชิมเลยนะครับข้าวเจ้าหอมอรวีปีที่แล้วก็ ทำพันธุ์ได้ ไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์ในปีนี้นะครับปีนี้ก็ทำการหว่านกล้าตกกล้าแล้วก็ดำนา เพื่อที่จะให้ได้ดำแปลงนี้บนพื้นที่ 1 ไร่นะครับผมปกติใช้ก้าประมาณ 60-70 มัดนะครับผม วันนี้เมื่อวานก็ถอนให้ได้เหลือประมาณ 90 กว่ามัดนะครับ 94 มัดเพื่อที่จะซ่อมแซม ผลผลิตที่ของเรานะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นหอยเชอรี่นะครับผม มารบกวนอยู่นะครับก็ รอทำการแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมต่อไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับผมแปลงนาในพื้นที่1ไร่การดำนาข้าวเจ้าหอมอรวีของเรารอติดตามผลผลิตนะครับว่า จะได้ ผลผลิตกี่กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ รสชาติข้าวเขาจะเป็นอย่างไรรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวี ดำนาครับดำนาครับผม